ทุกคนครับก็ ตอนนี้ เพิ่ง run through เสร็จครับ แล้วก็ตอนนี้เฮียกำลังไปเก็บของแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ครับเพราะว่าเมื่อกี้ run through มาก็ใส่ชุดกันแบบเต็มๆเลยครับแล้วก็ run เลยเมื่อกี้ผมก็ run มาเรียบร้อยแล้วครับแล้วตอนนี้ผมก็แอบมาอัดคลิปครับเพราะว่าวันนี้วางแผนไว้ว่า จะให้ของขวัญวันเกิดเฮียเลยครับกลับไปจะให้เลยครับ ก็หวังว่าเฮียจะชอบนะ ไปเจอกันที่ห้องครับ
ยังไง
นี่
ว่าแล้ว
ชึบ อุ้ย
เอ๊ะ
กล้อง
บอกแล้วไงไม่ต้องซื้อมาพูดเล่นๆ
ซื้ออุ้ยนี่ Happy birthday to
ขอบคุณครับอุ้ยขนลุกอ่ะขอบคุณมากเลย
you อุ้ย แป๊บนึงกลับกล้องยังไงอะ
ครับกล้องยังไง
กลับไม่ได้ อะ
เอ๊
เวฟนี่
ขอบคุณมากครับผม
เลยอุ้ย ให้เลยหวังว่าจะชอบครับ ที่บอกว่า
บอกแล้วไม่ต้องซื้อก็บอกว่าเล่น
ซื้อมาแล้วซื้อมาแล้วที่บอกว่ามีหลายสีก็ล้อเล่นครับมีสีเดียว
ขอบคุณมากครั
นี
บข่อให้เจ้าภาพจงเจร
จะเล ยิ
ญ
นี่ไงคิด Cartier ให้ได้ Cartier ครับ
ขอบคุณมากครับผม
มีความสุขมากๆครับ
ขอบคุณครับ
จุ๊บ
จุ๊บ
unbox เลย
เท่าไหร่
ไม่บอกครับให้ลองดู
ว้าว
ว้า
ขอบคุณมากรู้ได้ไงว่าชอบสีทอง
เอ้าไม่รู้ก็ปกติอย่างนี้ใส่สีทอง
เย้ขอบคุณครับ หนูวันนี้เฮียก็ซื้อ Cartier ไปแล้วแล้วก็ เกือบซื้ออันนี้มาแล้ว
หนูรู้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ก็บอกมีคนบอกแล้ว
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ mission complete ครับให้เรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็ เฮียชอบหนูก็ดีใจครับ หนูก็ไม่ต้องเกรงใจหนูด้วยหนูอยากให้เฮีย เฮียก็อยากได้หนูก็เลยอยากซื้อให้ครับเข้าใจไหมบอกแล้วแต่ก็อยากบอกอีกครับบอกในนี้แอบบอกในนี้